ครับ มื้อนี้ก็มา เบิ่งรถอีป๊อกน้อยทั้งพี่เพิ่น ทั้งผู้ใหญ่บ้านเพิ่นซื้อรถมาได้สองสามเดือนแล้วล่ะครับ เฮ็ดซอยงานก่อสร้างเลา ซื้อมาจากทางสกลหนองคายหยังพู้นล่ะ ซื้อมาก็สร้างเวียกบ่ได้ดอกฮ้าง เครื่องก็บ่ได้ไฮดรอลิกก็บ่ดีแล้วว่าซั่นพยายาม แก้ไขแล้ว ก็บ่ทันไปไส สามสิบ เอส อาร์ อาหารเขาแต่มาฮอด เครื่องสามสูบยันมา แล้วว่าเครื่องฮ้อนเริ่มต้นแล้วก็แก้ไขไปพอดีขึ้นน้อยๆนึงไฮดรอลิก ทำงานไปจักพัก ก็ slow motion ลงใบมีดนี่ก็บ่ได้ครับ ใบมีดทั้งนี้ ให้วัดบ่มีแห้งแค่วันเถาะเออภาพรวม
แผงคู่แผงฟิวตัดติ่มหมดเลย
รถก็ติดเครื่องบ่ทันได้ ไดก็ห้าง ผู้ใหญ่บ้านว่าอั่นสายไฟมันเกะกะปุ่มใหญ่โพด
ตัดทิ่มเลย
ตัดถิ่มไปเลยพี่น้องนี่เออเฮ็ดคือเรานี่เด้อผู้ใดมีรถก็ได้คันมันยากนำสายไฟหลายนี่
ตัดไฟดินี่
ตัดคือเรานี่นี่เลยนี่แหละ
รถตัดระบบไฟเลย
นี่แหละเขาว่าให้ตัดไฟเขาว่า โอ้ยเราก็ตัดอีหลีตัดไฟแต่ต้นลมเลยผู้ใหญ่บ้าน
ตัดไฟไหนว่าสร้างตัดได้เดียวกันไกลว่าตัดได้
ให้มันเราตัดง่ายสูตรเรานี่แล้วบ้านผู้ใดมันยากไฟซอดไฟหยังน้ำสายไฟรถเจ้าน่ะ นี่ขี้มทื่นของเขาเล่านี่ล่ะ <laughs> ว่าไหนไปใส่หรอกครับมัน มันยังว่าที สตาร์ทสิร้องรถก็บ่ได้ ผู้ใหญ่บ้านก็พูดละไปหา เอาไดไปซ่อมสองรอบละ เออเอาเป็นจังไดจังสิ ให้งานธนาคาร อยู่ผีเด้อมื้อนี้อยู่ ทางอำเภอกุมภาวาปีพี่ละ โอเค เดี๋ยวจังว่ากันบ่า